อ่าสวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้ก็นิกกี้ปาเอสซีนะฮะผม อ่า ตอนนี้ก็ เนื่องในโอกาสที่ผมหายไปนานเลยนะฮะ ที่ผมหายไปนานคือไม่ได้ไปไหนนะครับ คือผมไปสอบ ผมติดสอบมหาลัยอยู่นะฮะ ก็เลยไม่ค่อยว่างได้ cast เกมเท่าไหร่นะครับผม เลยตอนนี้ก็อ่า จะประกาศเลยนะฮะ ประกาศกิจกรรมแจกกล่องหมื่นหกนะครับผม ซึ่งจะมีในวัน ศุกร์ ไม่ศุกร์ก็เสาร์นะครับ ไม่ศุกร์ก็เสาร์นะฮะ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงนะฮะ ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับผม นะฮะ จะมีดังนี้นะฮะผม กิจกรรมดังนี้ ที่หนึ่งนะครับผม แจกกล่องหมื่นหกนะฮะ ที่หนึ่งจะได้ อ่า จะได้กล่องหมื่นหก เจ็ดกล่อง ตามนี้เลยฮะ เจ็ดกล่อง นะครับผม ที่สองก็จะได้ อ่า ห้ากล่องนะฮะ ที่สามได้สามกล่องนะฮะ ครับผม แล้วที่หนึ่งที่สองที่สามนี่จะแถมให้หนึ่งกล่องนะฮะ จะเป็นที่หนึ่งจะเป็นแปดนะฮะ ที่สองจะเป็นหก ที่สามจะเป็นสี่กล่องนะครับผมนะ นะครับผมนะ ตามลำดับนะครับผม ที่หนึ่งถึงที่สามนะฮะ แล้วก็โบนัสพิเศษนะครับ ถ้าที่หนึ่งนะฮะ ถ้าคนได้ถึง สี่ร้อยตัวอัพ นะฮะ สี่ร้อยตัวอัพขึ้นไป จะได้กล่อง หกหมื่นหก นะฮะ เอาไปเลยฮะ สิบห้ากล่อง นะ ได้ แล้วก็บวกไปหนึ่งกล่องเป็นสิบห้ากล่องนะครับผม ส่วนที่สองที่สามจะได้ห้ากับสามนะฮะ ถ้าที่หนึ่งได้ยิงได้ถึงสี่ร้อยตัวนะครับ โอเคฮะ ก็กิจกรรมกล่องหมื่นหกนะครับผม ผมจะจัดในวันศุกร์กับเสาร์นะฮะ สองวันนี้ แต่ผมจะหาวันก่อนว่าศุกร์กับเสาร์นี้ผมว่างตอนไหนนะครับผมนะฮะ ถ้าผมว่างวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มก็เจอกันเลยทีมมิดแมทนะฮะ ส่วน เจอกันแนวไหนก็คือ all level แล้วมาที่ all เก้าเลยนะฮะ แล้วผมจะสร้างห้องนะฮะ ชื่อผมเลย Linkin Park เอฟ ซี หนึ่ง นะฮะ all เก้านะครับผมนะฮะ จัดกิจกรรมนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ผม ไม่รู้ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาแคสกันนะฮะ เจอกันนะครับ พรุ่งนี้เวลาสี่ทุ่มนะ เวลาสี่ทุ่ม เจอกันนะผม แจกกล่องหมื่นหก นะ กิจกรรมง่ายๆนะครับผม แค่ยิงคนให้ได้ถึงสี่ร้อยตัวนะ สำหรับที่หนึ่งนะฮะ จะได้ กล่องหมื่นหกไปสิบห้ากล่องนะฮะ ส่วนที่สองที่สามก็จะได้ อ่า ห้ากับสามนะฮะ ไม่บวกกล่องเพิ่มนะฮะ ถ้าที่หนึ่ง ได้สิบ ได้ถึงสี่ร้อยตัวนะครับผม แล้วขอประกาศอีกทีนึงก็คือ ของที่โนนะฮะ คือมันนี่กับนิวเคลียร์นะฮะ โค้กสามารถเล่นได้นะฮะ ผมไม่ว่าโค้กสามารถเล่นได้ แล้วก็มีดหมู no นะฮะ มีดหมู no no แน่นอนครับผมนะฮะ ปืนพกอะไรก็ได้ครับ ปืนพกจัดมานะครับผม อาวุธหลักอะไรก็ได้ครับ จัดมา ผมจะ no bomb นะฮะ no bomb อย่างเดียว นะฮะ no bomb อย่างเดียว ปืนนี้เล่นได้ฮะ เล่นได้ อี เอ็กซ์ กับนี่เล่นได้ฮะ เล่นได้หมดฮะ จะเอาปืนอะไรมาเล่นก็จัดมาฮะ ผมจะ no bomb อย่างเดียวนะฮะ มีดหมูก็ no นะฮะ แล้วระเบิดผมก็จะ no นิวเคลียร์กับมันนี่ผม no นะฮะ ที่เหลือจัดเต็มฮะ จะใส่เลือดใส่เลือดอะไรมา ก็ก็เกิดอะไรมา เอามาเลยฮะ เพราะกิจกรรมนี้ผมจัดเต็มครับ นะฮะ ก็มีเท่านี้ฮะที่ผมจะบอกกิจกรรมนะครับผมนะฮะ เจอกันครับวันศุกร์กับวันเสาร์นะฮะ สองวันนี้นะฮะ ผมจะจัดแค่วันเดียว แต่ผมบอกเผื่อไปก่อนว่าเผื่อวันศุกร์ผมไม่ว่างอ่ะ มาเลื่อนมาจัดวันเสาร์ตอนสี่ทุ่มแทนนะฮะ อ่ะผมอาจจะเล่นถึงสี่ทุ่มครึ่งนั้นด้วยครับผมนะฮะ เจอกันครับอเก้านะฮะ แล้วขอประกาศอีกทีนะครับ คือถ้าใครเล่นอยู่ เล่นอยู่ฮะ เล่นยิงๆอยู่เงี้ย อ่า แล้วหลุดออกไป สมมติแบบคุณได้ที่หนึ่งแล้ว คุณยิงยิงได้ถึงจะเกือบสี่ร้อยตัวแล้ว คุณหลุดออกไป คุณถูกตัดสิทธิ์ออกทันทีนะครับ ถือว่าคุณหลุดออกจากเกมก็ตัดสิทธิ์ออกไป ที่สองก็เป็นที่หนึ่งแทน ที่สามก็เป็นที่สองแทน ที่สี่ก็เป็นที่สามแทนนะฮะ โอเคฮะ ก็มีดังนี้ครับผมนะฮะ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันกิจกรรมนะครับ พรุ่งนี้นะครับผม มากันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ